ก็นี่ไออินเทอร์เน็ตกูอ่ะ พี่ใหญ่ถูกเหมือนกัน
Lands here.
ลงไหนดี ลงซากุระดีกว่าการอัปเกรด <coughs>
มีเต้หนึ่ง
ทุกคนครับระวังด้วยนะคะ มีส้นตีนนะครับ ใครที่ลงทัวร์นรกแตกนะครับ ให้รักษาตัวให้ดีนะครับ ก็มาสิครับ มาสิครับ มีปืนแล้วเข้าได้ครับ
Engaging the enemies. Changing mag.
ขออย่างเดียวนะครับทุกคนยิบโอ้ตกใจ โอ้ เออ ใช่พี่ ขออย่างเดียวนะครับทุกคน อย่าล่วง หนูก็เกาะอยู่นะพี่นะ
เฮ้ยเจ็บ ตาลอนลง
The revived flight will arrive in 1 minute.
ครับ
โอ้ อยู่ในวง ด้วย
Your teammate has been killed.
<coughs>
Get the dog tags and help them return to the battle.
ไปที่หน้า
อ้าว น้องบีม ใครทำน้องบีมของพี่ หวานวิ่งเลยชิปชิปวิ่งวัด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 ตุ๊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  เฮ้ย เดี๋ยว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 ได้ยินได้ยินได้ยิน
Chip terminal is almost
Enemy down.
กี้ วิ่งไหนวะ ตัวเหลืองๆโอเคพี่
The safe zone is collapsing.
สแกนเลยสแกนเลย ตู้ไหนวะ
Engaging the enemies. Reloading.
Dog tag. Your teammate will return to the battle when the revived flight arrives.
โอเค
Using first aid kit now.
เฮ้ยเดี๋ยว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 มีตัวมีตัว เห็นละ อุ้ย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 แม่งเอ้
Teammate has been killed.
ยขโมยครับขโมย
Get the dog tags and help them return to the battle.
ขโมยขโมย ขโมยพี่ขโมย พี่คีระยิงมันพี่คีระยิงมัน
Using first aid kit now. The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
ฮัล โหล
Get the dog tags.
ครับผม
มีใครได้ยินบ่
ได้ยินพี่
อ๋อ พอดีติดสายโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้คุยโทษทีนะคะ
ค่ะ
Dog tags have been scanned successfully.
มันไปไหนแล้วอ่ะ
Using adrenaline shot now.
Return to the battle when the next revived flight arrives.
คนนะเนี่ยพี่
บีมลองไหนบีม
ตายแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ ตัวเดียวพี่
อื้อหือกล่องเต็มเลยอ่ะ
ตัวเดียวค่ะ
เก็บยาหนูด้วยพี่เก็บยาหนูด้วย เก็บยาให้หนูด้วย
Using adrenaline shot now.
On the revived flight.
ไปไหนต่อดีพี่
ลงตรงนี้ก่อนลงตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเก็บของก่อน อ้าวเฮ้ยลงผิดเหรอ
ไปไหน
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้น
เมย์ร้องไห้ไหมอ่ะ อ้าวเหรอเหมือนร้องไห้แต่ไซก็คิดว่าเมย์ร้องไห้ โอเค เอาเลยพี่ ต้องไปชิง เฮ้ย เต้าหู้
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไปดู airdrop กันไหมคะ
ไปดู airdrop ค่ะค่ะ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
เอ้ยใครมีกระสุนมั่งอ่ะ
กระสุนไหนคะ น้ำตาลเหรอ
กระสุน heavy กับกระสุนปืนกลเบาอ่ะ
ไม่มีแต่ AK ค่ะ
AK ได้ค่ะ งั้นตามไปแป๊บนึง
อืม
เดี๋ยว ใจเย็นพี่
อือฮึ
The revived
อืมใครตัดหน้าเขาไปน่ะ
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
ไปช่วยเขายิงไหมล่ะ อืม ที่เหมือน Standoff ยังไม่มีคนมาฟาร์มนะ
อะไรครับแต่น้องยังไม่มีคนฟาร์มเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
สุดยอด แม่งเอ้ยกูยังไม่มีของเลย อย่าร่วงลงมานะ กระสุนมีอยู่30 นัดอะ มันลงนะมันลงนะระวังด้วยสามตัวสามตัว เจอสามตัวสแกนเจอสามตัว ลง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 
อุ้ยพี่มีคนเกิดมาอือหือเต็ม โอ้โห
ไข่ดาว
พี่
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โดนบัตรยิงค่ะ
เอาจริงดิพี่
ไม่ <laughs> คนนะคะ มีเพื่อนมันเพิ่งเกิดลงมาไง
เก็บยังเก็บยัง
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the revived flight arrives.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กระสุนหนูไม่มี ชิบหายแล้วโอ้โห เวล เว้ย
Get the dog tags and help them return to the battle. The revived flight will arrive in 1 minute.
ขออภัยด้วยนะคะตกใจ
Use And
Kill. Get the dog tags and help them return to the battle.
ยอดบีมสุดยอด
ครับ
อ่ะบีม บีมไม่ช่วยพี่ใช่ไหม สองตัวพี่สองตัวระวังนะ เพื่อนล่วงแล้วพี่เพื่อนล่วง ล่วงพอดีเลย <laughs>
อยู่ข้างล่างข้างบนอ่ะ
อยู่ อยู่รวมกัน
โอ้ยมันเห็นละหนูแน่เลย ใช่ใช่
สองตัวสองตัว
มันเห็นเขาแล้ว
Don't give up. You can still return to the battle.
ตัวไหนพี่
แล้ว
มีอะไรมาให้ในตัวนะ
Chip terminal is almost ready.
อื ม อ๋อ อุ้ยได้แล้วได้แล้ววิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> หนีบ่อยแล้วเปล่าเราเนี่ย
The safe zone is collapsing.
ไม่
<laughs>
Airdrop has been delivered.
ฮะ <laughs> เล่นไพ่เหรอ
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight.
อื ม ถ้าหนูเล่นให้
Release the holographic decoys.
ฮะ หนีอย่างเดียว
วิ่งวิ่งหน้าตั้ง <laughs>
อืม <laughs> แล้วก็ตายในน้ำโอเคป่ะพี่
เออไม่เอาดิพี่
<laughs>
Your teammate is on the revived flight.
airdrop ไงคะ
You have returned to the battle.
airdrop เลย
We can land here.
เดี๋ยวเขามีกระสุนอยู่35นัดอะเดี๋ยวเขาช่วยคุ้มกันให้
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ไข่ดาว
โอ้โห
<laughs>
Engaging the enemy eliminated.
The revived flight will arrive.
ไม่ต้องตัวทายแล้วนะ
โอ้โหสองตัวรุมอีก แก
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Half of the teams are eliminated.
พี่เอากระบองไปตีมันเลย เอาอันนี้ไป ถามแม่กินเปล่า
ยิงมันพี่ยิงมันพี่ยิงมัน
เนี่ยสองอันเลย
ไอ้เสือยิงมัน <laughs>
Down to the last five teams.